สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาสอนกีตาร์ เพลงผู้ปิดทองหลังพระ ของคาราบาวนะครับ คอร์ดที่จะใช้ก็จะมีคอร์ด C F G A minor แค่4คอร์ดนะครับเพลงนี้ก็จะเล่นอยู่แค่4คอร์ด ถ้าจะให้เสียงตรงกับต้นฉบับก็ทาบกาโป้มาที่ช่อง 7 เลยนะครับ จริงๆแล้วใน เพลงนี้ ถ้าจะเล่นคีย์เดียว กับของต้นฉบับเลยก็เป็นคอร์ดที่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันจะร้องเสียงสูงไปนิดนึงผมก็เลยปรับมาใช้เป็น คีย์ C นะครับ ให้มันร้องง่ายๆขึ้นคอร์ดก็ไม่ยากเท่าไหร่ ก็เลย เปลี่ยนมาเป็น คอร์ด C คอร์ด F G A minor ซะนะครับ ถ้าใครยังจับคอร์ดไม่ได้ก็กดดูที่ใต้คลิปนะครับจะมี ลิงก์หัดจับคอร์ดไว้ให้ สำหรับวิธีการตีคอร์ดในเพลงนี้มันจะแบ่งออกเป็น3แบบนะครับ มันมี แบบเต็มห้องแบบเต็มห้องก็คือตีลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป ในเต็มห้องนี้มันจะไปอยู่ในท่อนท้ายที่ว่าจะจบแล้วนะครับบรมนาถบพิตรทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทยจะไปอยู่ในท่อนนั้นนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ประมาณนี้นะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป ดูช้าๆอีกทีนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ได้นะครับบรมนาถบพิตร ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมใจแผ่นดิน มันจะไปอยู่ในท่อนนั้นนะครับ ในก่อนหน้านั้นก็ไม่มีนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นเข้าไปก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราตีเฉพาะลงลงขึ้นขึ้นลงลงก็ได้นะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนนะครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ก็ได้นะครับ บรมนาถบพิตร ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมใจแผ่นดิน ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย โอเคนะครับสำหรับวิธีการตีคอร์ดเต็มห้องนะครับก็จะมีอยู่เฉพาะตรงนั้นนะครับ แล้วก็ หลักๆในเพลงนี้มันจะมีอยู่2แบบนะครับ ไอแบบเต็มห้องเรา ยกไว้ก่อนนะครับ มันจะมี2แบบก็คือแบบครึ่งห้อง กับ ครึ่งของครึ่งนะครับ ครึ่งห้องก็คือเราตีลง2ครั้ง แล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป ลง ลงลงขึ้นลง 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 ลงเป็นแบบนี้นะครับ ลง ลงขึ้น ลง2ครั้งแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดใส่ลงขึ้นเข้าไป ดูอีกทีนะครับ ลง ลงลงขึ้นลง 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 ลง จะประมาณนี้นะครับ ให้ดูสักต้นนะครับ พระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนมีใครเห็นใจสงสาร ก็ใครหนอใครคำเช้าเฝ้าทรงงานก็จะประมาณนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครจะตีเฉพาะลง2ครั้งก็ได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดได้เหมือนกันนะครับ ไอ้ลงขึ้นนี่มันเป็นการ เชื่อมระหว่างคอร์ดนะครับ เราจะใส่ ก็ได้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ถ้าใส่เข้าไปมันก็จะแน่นขึ้นกว่าเดิมนะครับมันจะฟังดูแล้วแน่นกว่าเดิมนะครับ เราตีลง2ครั้งแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดก็ได้นะครับดูตัวอย่างนะครับ พระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนมีใครเห็นใจสงสาร ก็ใครหนอใครค่ำเช้าเฝ้าทรงงานเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการตีคอร์ดแบบ ครึ่งห้อง แล้วก็มันจะมี แบบครึ่งของครึ่งอีกนะครับครึ่งห้องเราตีลง2ครั้ง พอครึ่งของครึ่งเราก็ตีลงแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปเหมือนกันนะครับ หรือว่าใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตีลงไป1ครั้งแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ มันจะเข้ามาแทรกอยู่ระหว่าง ของ ครึ่งห้องนะครับ มันจะมีคอร์ด F กับคอร์ด C ส่วนมาก ลง ลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนลง ลงขึ้นแบบนี้นะครับ ลงแล้วก็ลงขึ้น มันจะมาอยู่ในช่วง เมื่อมายุ19พรรษาถวยไทย ประมาณนี้นะครับจะอยู่19พรรษาตรงนี้นะครับ พอ19เป็นคอร์ด F พรรษาเป็นคอร์ด C ก็จะตีแค่ ทีเดียวทีเดียวคอร์ด F ทีเดียวคอร์ด C ทีเดียวแต่ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราแค่ใส่ลงขึ้นเข้าไป แต่ถ้าใครไม่ถนัดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เมื่อมายุ19พรรษาถวยไทยทั่วลากราบบังคมทูลเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าใครใส่ลงขึ้นทันก็ จะออกมาประมาณนี้นะครับเมื่อมายุ19พรรษาถวยไทยทั่วลากราบบังคมทูล โอเคนะครับสำหรับวิธีการตีคอร์ดก็น่าจะได้นะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันไปทีละท่อนนะครับว่าเราจะลงคอร์ดอะไรตรงไหนบ้างนะครับ เริ่มแรกให้เราวนคอร์ดก่อนนะครับ วนคอร์ดก่อน มันก็จะเล่นคล้ายๆกับตอนที่เราร้องเพลงนะครับ วนคอร์ดจะมีคอร์ด C แล้วก็คอร์ด F ทีเดียวคอร์ด C ทีเดียว ผมจะบอกไปว่า ตีทีเดียวนะครับไอ้ที่ว่าเราตีลงครั้งเดียวแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดใส่ลงขึ้นเข้าไป ถ้าบอกว่าครึ่งของครึ่งห้องเดี๋ยวมันจะ ฟังแล้ว มันจะยาวไปนะครับ ผมจะบอกว่าตีลงทีเดียวแล้วก็ สำหรับใครที่จะใส่ลงขึ้นหรือว่าไม่ใส่ลงขึ้นอันนั้นก็แล้วแต่ แต่ละคนเลยนะครับ ในคอร์ดที่เราจะวนใน เริ่มแรกก็จะมีคอร์ด C แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด F ทีเดียวคอร์ด C ทีเดียวแล้วก็ต่อด้วยคอร์ด C อีกห้องหนึ่งแล้วก็ต่อด้วยคอร์ด G ต่อด้วยคอร์ด C มาต่อด้วย F ทีเดียวต่อด้วย C ทีเดียว ต่อด้วย G ต่อด้วย C แล้วก็มาร้องเพลงเมื่อมายุ19พรรษา ในเพลงนี้ค่อนข้างจะเปลี่ยนคอร์ดบ่อยหน่อยนะครับ เปลี่ยนกลับไปกลับมา ดูตัวอย่างนะครับมันก็จะเล่น เหมือนกันนะครับกับ ในตอนที่เราร้อง ตอนวนคอร์ดเราวนคอร์ดให้เกิดความชำนาญก่อนนะครับ ดูตัวอย่างนะครับผมทำให้ดูช้าๆนะครับ เมื่อมายุ19พรรษาทวยไทย พอเราลงเมื่อเราลงคอร์ด C พร้อมเมื่อเลยเมื่อมายุ19 9ลง F F ไปทีหนึ่งนะครับ9พรรษาสากลับมา C ทีเดียวสาตัวไทยไทยลงคอร์ด C คอร์ด C กลับไปตีครึ่งห้องเหมือนเดิมนะครับ ไทยตัวลากราบ กราบปอกกราบกราบจบเราลงคอร์ด G นะครับคอร์ด G จะอยู่หลังคำว่ากราบนะครับกราบบังคมทูล ด้วยลงคอร์ด C ด้วยบุญญาบารมีบารมีมีลง F ทีเดียว มีเป็นที่ตั้งตั้งลงคอร์ด C คอร์ด C ทีเดียว ตั้ง ถึงลงคอร์ด G ถึงกันนั้นยังไม่พอพอลงคอร์ด C พอ พระราชกรณียกิจเดี๋ยวเราไว้เป็นอีกท่อนนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูไปทีละรอบคอร์ดนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวไป เอาไว้ได้ไปทีละท่อนเลยนะครับ ดูกันแบบช้าๆนะครับ เมื่อมายุ19พรรษาตัวไทยตัวลากราบบังคมทูล ด้วยบุญญาบารมีเป็นที่ตั้ง ถึงกระนั้นยังไม่พอ พระราชราชลงคอร์ด C นะครับพระราชกรณีนี่ลง F F ทีเดียวนะครับนียกิจกิจลงคอร์ด C ทีเดียวเหมือนกันกิจ หนักหน่วงหนักหน่วงหนักหน่วงเราลงคอร์ด C คอร์ด C กลับมาตีครึ่งห้องนะครับ หนักหน่วงเหน็ดเหนื่อยปานใดปานใดได้ลงคอร์ด G ได้ไม่ท้อ ประเทศประเทศลงคอร์ด C ลงคอร์ด C ตรงคำว่าประนะครับ ประเทศไทยมีวันวันลง F F ลงไปทีเดียวนะครับ วันนี้หนอหนอลงคอร์ด C คอร์ด C ทีเดียวเหมือนกัน หนอก็ใครใครลงคอร์ด G ใครเล่าพระเจ้าแผ่นดินดินลงคอร์ด C ดิน พระองค์พระองค์ทรงเสียสละเดี๋ยวไว้อีกท่อนหนึ่งนะครับ ก็น่าจะทันนะครับไอ้ที่ทีเดียวแบบนี้ ถ้าใครจะใส่ลงขึ้นก็ใส่ลงขึ้นนะครับแต่ผมจะอธิบายเป็นบอกไปว่าลงทีเดียวนะครับแต่จริงๆแล้วผมจะตีลงขึ้นเข้าไปด้วยก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าไม่ใส่มันก็จะออกมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนิดนึงนะครับ ประเทศไทยมีวันนี้หนอก็ใครเล่าพระเจ้าแผ่นดิน ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆในท่อนพระราชกรณียกิจนะครับ ดูแบบช้าๆนะครับ พระราชกรณียกิจ หนักหน่วงเหน็ดเหนื่อยปานได้ไม่ท้อ ประเทศไทยมีวันนี้หนอก็ใครเล่าพระเจ้าแผ่นดิน พระองค์พระองค์องค์ลงคอร์ด F ครับ พระองค์ทรงเสียสละสละลงคอร์ด C สละเพียงไหนมีใคร ใครลง F ครับมีใครได้เห็นได้ยินยินลงคอร์ด C ยิน ก็ใครก็ใครใครลงคอร์ด F ก็ใครหนอใครดวงใจดวงใจใจลง F ใจลง A minor นะครับดวงใจไฟตะวิน เป็นลงคอร์ด G เป็นผู้ปิดทองหลังพระ พระลงคอร์ด G ตรงนี้มันจะเป็นคอร์ด G 2คอร์ดติดๆอยู่นะครับ เราลงคอร์ด G ตรงคำว่าเป็นแล้วเรามาลงคอร์ด G ตรงคำว่าพระอีกทีหนึ่งเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ลง A minor นะครับผู้ปิดทองหลังพระพระลงคอร์ด G พระ แล้วก็ผู้ลง A minor ทีเดียวนะครับ ผู้ปิดทองทองลงคอร์ด G ทีเดียวเหมือนกันทองหลังพระพระลงคอร์ด C พระ แล้วก็เราก็วนคอร์ดเหมือนกับตอนที่เราวนในท่อนแรกนะครับ วนคอร์ดไปก่อนหนึ่งรอบก่อนจะไปขึ้นในท่อนใหม่นะครับ ทันนะครับ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างในท่อนนี้นะครับ พระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนมีใครได้เห็นได้ยิน ก็ใครหนอใครดวงใจไฟทวินเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ ตรงนี้ก็วนคอร์ดคงไม่ต้องวนให้ดูนะครับ มันก็จะวนเหมือนกับในท่อนแรกนะครับ แล้วก็เรามาต่อใน65ปีทำเพื่อราชเลยนะครับ เราลงคอร์ด C พร้อมกับคำว่า6เลยนะครับ65ปีทำลงคอร์ด F F ก็ตีลงทีเดียว ก็จะเล่นคอร์ดคล้ายๆกับตอนที่เราวนคอร์ดนะครับ เล่นเหมือนกันเลยนะครับ 65 ปีทำเพื่อราชราชลงคอร์ด C ลงทีเดียวเหมือนกันราช ตัวไทยตัวไทยไทยลงคอร์ด C นะครับ กลับมาตีครึ่งห้องนะครับคอร์ด C ตัวไทยทั้งชาติสมควรสมควรลงคอร์ด G ควรภาคภูมิมีพระมีพระพระลงคอร์ด C มีพระมหากษัตริย์เฝ้าคอยคอยลง F นะครับ F F ลงทีเดียวนะครับ คอยห่วงใยใยลงคอร์ด C คอร์ด C ตีลงทีเดียวเหมือนกัน ใยทุ่มเททุ่มเทเทลงคอร์ด G กลับมาครึ่งห้องนะครับ ทุ่มเทพระวรากายเพื่อเราเราลงคอร์ด C เรา คนคิดแนวทางเดี๋ยวไว้เป็นอีกท่อนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราดู65 ปีก่อน เปลี่ยนคอร์ดบ่อยนะครับในเพลงนี้ ก็จะอธิบายกัน ค่อนข้างจะละเอียดหน่อยนะครับ ดูตัวอย่างช้าๆนะครับ65 ปีทำเพื่อราชถวยไทยทั้งชาติสมควรภาคภูมิมีพระมหากษัตริย์เฝ้าคอยห่วงใยทุ่มเทพระวรากายเพื่อเรา คนคิด คนคิดคิดลงคอร์ด C นะครับคนคิดแนวทางพระราชราชลง F F ทีเดียวนะครับราชดำริริลง C ทีเดียวเหมือนกัน ริ ตลอดตลอดตลอดลงคอร์ด C คอร์ด C กลับมาครึ่งห้องนะครับ คอร์ด C ตรงตลอด คำว่าหลอดนะครับ ตลอดการครองราชอันลงคอร์ด G อันยืนยาวในน้ำในน้ำน้ำลงคอร์ด C น้ำมีปลาในนาหน้าลงคอร์ด F F ลงทีเดียว น้ำมีข้าวข้าวลงคอร์ด C คอร์ด C ทีเดียวเหมือนกัน ข้าวล้นเกล้าเกล้าลงคอร์ด G คอร์ด G กลับมาครึ่งห้องนะครับ ล้นเกล้าชาวไทยมีพระพระลงคอร์ด C พระองค์ท่านพระองค์แล้วก็ไปต่อในพระองค์ทรงเสียสละ ก็จะเล่นคล้ายๆกันนะครับ ก็จะสังเกตนะครับจะมีคอร์ด F กับคอร์ด C นะครับส่วนมากที่จะตีลงทีเดียว ในท่อน ที่ว่าเข้ามาแทรกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูติดๆนะครับ คนคิดแนวทางพระราชดำริ คนคิดแนวทางพระราชดำริตลอดการคลองราชอันยืนยาวในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวลันเกล้าชาวไมีพระองค์ท่านพระองค์พระองค์พระองค์ลงคอร์ด F ลงตรงคำว่าองค์นะครับพระองค์ทรงเสียสละสละละลงคอร์ด C สละเพียงไหนมีใครใครลงคอร์ด F ใครเห็นใจสงสารสารลงคอร์ด C สาร ก็ใครก็ใครใครลงคอร์ด F ใครหนอใครค่ำเช้าเช้าลง A minor เช้าก็ทรงงานเป็นลงคอร์ด G เป็นผู้ปิดทองหลังพระพระก็ลงคอร์ด G ก็จะเหมือนกันในท่อนแรกนะครับผู้ปิดทองหลังพระตรงนั้นก็จะเล่นเหมือนกันเลยนะครับ ลงคอร์ด G ไปที่เป็น แล้วก็มาลงคอร์ด G อีกทีหนึ่ง ตรง คำว่าพระนะครับจะเป็นคอร์ด G 2คอร์ดติดๆอยู่นะครับ เป็นผู้ปิดทองหลังพระ เป็นแล้วก็ ผู้โทษทีนะครับ ผู้ลง A minor ตรงคำว่าผู้ปิดทองหลังพระพระลงคอร์ด G แล้วก็ ผู้ลง A minor ตีลงทีเดียวนะครับ ผู้ปิดทองทองทองลงคอร์ด G ลงคอร์ด G ตีลงไปทีเดียว ทองหลังพระ พระลงคอร์ด C คอร์ด C ตรงนี้เราจะตีเต็มห้องนะครับเราจะตีลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับคอร์ด C ก่อนที่เราจะไปร้องพระบาทสมเด็จพระปรมินทร์นะครับตรงนี้เราจะตี ลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป เหมือนกับ เล่นในจังหวะอื่นเลยนะครับ หรือว่าใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ดูตัวอย่างติดๆนะครับในตอนนี้ พระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนมีใครเห็นใจสงสาร ก็ใครหนอใครคำเช้าก็ทรงงานเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ พระบาทสมเด็จ แล้วเราก็มาเข้าในท่อนพระบาทสมเด็จพระบาทสมเด็จเด็ดเราลง A minor เด็ดพระ ปรมินมินลงคอร์ด C มินมหาภูมิพลภูมิพลลงคอร์ด F ครับพล ลงคอร์ด F ตรงคำว่าพลนะครับ พล อดุลยเดชเดชลงคอร์ด C เดชมหิตลาธิเบศเบศลงคอร์ด G เบศรามาธิบดีธิบดีดีลง A minor ดีจักครีนาฤบดินดินลงคอร์ด A minor อีกทีหนึ่งนะครับเป็น A minor 2 ครั้งอยู่นะครับตอนนี้ ลงตรงคำว่าบอดีและ รามาธิบดีลง A minor แล้วจักรีนฤบดินก็ลง A minor เหมือนกันนะครับเป็น A minor ครึ่งห้องตี2คอร์ดติดกันอยู่นะครับ สยามมินมินลงคอร์ด G มินนาราธิราชราชลงคอร์ด C ครับ ราช บรมบรมรมลงคอร์ด G รมมานาถบพิน บพิษ พิษลง A minor นะครับ A minor ตรงนี้จะตี เป็นเต็มห้องนะครับตีลงลงขึ้นขึ้นลงลง ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทยเดี๋ยวทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทยเราไว้เป็นอีกท่อนหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆในท่อนนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับ พระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามมินนาราธิราช บรมนาถบพิตร ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทยแล้วเรามาลงคอร์ด G ตรงคำว่าเจ้า ในตอนนี้ก็จะเล่นเป็นเต็มห้องนะครับ จะเล่นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับทรงสถิตเหนือเกล้าชาวเจ้าเราลงคอร์ด G ตีเต็มห้องนะครับ ชาวไทย ศูนย์รวมใจแผ่นดินดินลง A minor ดิน A minor ก็เต็มห้องนะครับดิน ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวชาวลงคอร์ด G เต็มห้องเหมือนกันชาวไทย ศูนย์รวมใจแผ่นดินดินลงคอร์ด C ครับคอร์ด C ก็เต็มห้องนะครับดิน พระบาทสมเด็จแล้วก็กลับไปซ้ำพระบาทสมเด็จพระปรมินทร์ ก็จะเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับ เราดูติดๆในท่อนนี้นะครับท่อนสุดท้ายนะครับ ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมใจแผ่นดิน ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมใจแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระ ปรมินทรมหาภูมิพล ก็น่าจะได้นะครับแล้วก็ในตอนจบจะร้องว่าศูนย์รวมใจศูนย์รวมพลังแห่งแผ่นดินตรงนี้ก็แค่เปลี่ยนเนื้อนิดเดียวนะครับแต่เราก็เล่นเหมือนเดิมนะครับ ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมพลังแผ่นดิน ก็โอเคนะครับ ก็ลองฝึกกันดูนะครับเริ่มแรกก็ถ้าว่าเปลี่ยนคอร์ดไม่ทันก็ให้หัดวนคอร์ดก่อนนะครับยังไม่ต้องร้องก่อนก็ได้นะครับ ให้ร้องในใจ ประมาณตามไปประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรต่อนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย